ใครกำลังหารถ Audi ขับ 4 รถซิ่งเยอรมันนะครับขุนแผนเยอรมันที่โคตรซิ่ง ซ่อมพร้อมใช้ซ่อมถึงต้องคันนี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ใน Audi TTS ปี 2011 ย้ำมาเป็นตัว Minor Change ที่เป็น 272 แรงม้าแท้จากโรงงาน ที่สำคัญจูน APR นะครับ stage 2 360 ม้า up แต่งเป็นล้านมีบิลซ่อมบำรุง Diamond ซ่อมถึงพร้อมใช้ ใครอยากซิ่งพร้อมซิ่งคันนี้เลยครับ 939,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถซิ่งที่ผมก็ชอบ คือผมก็จะพูดในหลายๆคลิปเนาะ ถ้าเป็นรถขับสี่หนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบมากคือ Audi นะครับ โดยเฉพาะ Audi TT เป็นรถซิ่งนะครับ ค่ายเยอรมันที่ขับโคตรดีและมี character ชัดเจนนะครับ เป็นโดยเฉพาะ TTS นะครับ เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อที่แต่งมาจากโรงงานก็โคตรแรงแล้ว แล้วเป็นรถที่เวลาถ้าคุณเอาได้มานะ คุณไปจูนต่อเนี่ย แรงม้าเหลือๆเลย ตัวนี้เป็น Audi TTS Mark II เนี่ยลองเหยียบไปดู โอ้ แค่เสียง <laughs> ถนนโล่งๆเหยียบให้ดู ตัวนี้เป็น Audi TTS Mark II เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ ให้แรงม้า 200 เอางี้ก่อนหน้าประมาณปี 2009 ถึงประมาณ 2010 นะ ตัวนี้จะไม่ถึง 272 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Minor Change ที่เป็น 2010 2011 เนี่ย แรงม้า TTS เนี่ยจะสูงสุดได้ถึง 272 แรงม้า คู่กับเกียร์ DSG นะ ถ้าคุณมีงบประมาณถึงนะ แนะนำไว้เล่น TTS ไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ย TT ธรรมดาที่เป็นเครื่องตัวเดียวกัน แต่เป็นเครื่องขับหน้าก็ถือว่าเพียงพอ character การขับก็จะต่างกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นรถเยอรมันแบบนี้นะ พวก Audi นะครับ จริงๆเป็นรถที่เอาไปโมสนุกมากนะ เนื่องจากว่าเครื่องเทอร์โบของเขาเนี่ยจูนแรงม้าเพิ่มขึ้นได้เยอะนะครับ คันนี้จูน stage 2แรงม้าเลยเพิ่มขึ้นเยอะมาก โดยคันนี้นะครับ ถามว่าทำเครื่องทำอะไรมาแล้วบ้างนะหนึ่งคือจูนเครื่อง APR นะครับ stage 2 360 แรงม้า จูนเกียร์ stage 2นะครับ โช้ค KW V3 ท่อ Meister Sharp ทั้งเส้น Interforce นะ ก็หัว Intake เป็น BMC High Pressure Fuel Pump ก็ Blow Off CTS นะครับ ขับเนี่ยรู้เลยว่า ต่างกันเยอะมาก TT ถ้าจูนมาดีๆนะมันลงล้อหมดเลยนะครับผมชอบอย่างหนึ่งแล้วก็ KWV3 อ่ะมันไม่เตี้ยแล้วมันก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะครับเนี่ยอันนี้คือขับปกติทั่วไปขึ้นลูกระนาดทุกอย่างก็คือผมรู้สึกว่ามัน daily use ได้อ่ะ TT เป็นรถที่ราคาไม่ตกมากนะโดยเฉพาะ Mark 2เนี่ยผมเห็นตั้งแต่ประมาณ 500,000 600,000 เนี่ยถึงประมาณล้านหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยนะครับอยู่ที่สภาพอยู่ที่ของแต่งมันเป็นอย่างนี้มา 3-4 ปีแล้วนะครับถ้าคุณลองย้อนไปดูนะ Audi TTs ผมก็ยังขายราคาเนี้ยเต็มที่ก็ต่ำลงประมาณ ไม่ถึงแสนนะครับมันเป็นรถที่รถสปอร์ตที่ยังเป็นคนยังนิยมมันอยู่นะครับ ของแต่งดีเครื่องดีอย่างที่ผมบอกนะผมแนะนำเลยว่าใครจะซื้อรถ Audi แบบนี้อย่าซื้อถูกคันนี้เนี่ยรถ2มือ เจ้าของเนี่ยเขาถือครองมานานมากนะครับเขาซ่อมที่ศูนย์ไดมอนด์เนี่ย เป็นล้านอ่ะปึงเท่านี้มีประวัติเช็คครบหมดเข้าที่เดียวนะครับมีของแต่งพร้อมมีประวัติศูนย์มันมีประวัติการซ่อมมันดียังไงรู้ไหมคุณรู้ไหมรถพวกนี้มันเป็นรถที่เป็น High Performance เลย ซ่อมไม่ถึงมีปัญหาเรื่องเครื่องแน่นอนแล้วก็ Audi TT นะครับผมบอกเลย Audi เหมือน Audi ทุกรุ่นเนี่ยเป็นรถที่ request การดูแลที่ค่อนข้างสูงนิดนึงเนื่องจากว่าเอาจริงมันเป็นรถที่รอบเครื่องจักร ขับมันดังนั้นถ้าคุณดูแลถึงแล้วอยู่กับคุณนานมากมันไม่จุกจิกนะครับแต่แค่โดนแต่ละบินทีนึงอ่ะก็มีร้องแต่ถามผมว่าจากที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเยอะมากนะแล้วของแต่งพวกนี้นี่แพงนะครับ เนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ผมชอบมากคือ KW อ่ะ ผมมี KW V3 อยู่ใส่ใน M3 ของผมนะ มันเป็นโช้คที่แพงนะครับเป็นแสนนะ KW เนี่ย เวลาเข้าโค้งเวลาทำทุกอย่างเนี่ยเวลาขึ้นลงหน้ามันจะไม่ย้วยเกินไปแล้วขับบนความเร็วสูงๆเนี่ยโอ้โห firm โคตรอยู่แล้วก็เสียงท่อเดี๋ยวลองขับให้ดูนะผมบอกเลยว่าเสียงท่อมันเป็นเสียงท่อของรถเยอรมันที่ไม่ดังเกินไปนะครับ มันไม่อั้นอ่ะความรู้สึกผมนะของแต่งแบรนด์ขนาดนี้ตัวรถเป็น Audi TTs จากโรงงานเลยนะผมว่า360กว่าแรงม้าเนี่ย0 ถึง 100เนี่ยเลข3มีนะครับคุณอยากได้รถที่หล่อ ขับสนุกขนาดนี้นะครับราคา 939,000 บาทครับ ใครสนใจครับ 0617456222 ครับ หรืออยากจะซ่อมรถโทรมาที่ 0990966661 ได้เลยบอกเลยนะครับขับโคตรดี เอาจริงมันดีมากอะคุณ สภาพรถคุณมาดูเลยรถเดิมๆเลยนะครับภายในหนังเดิมแล้วบอกเลยนะซื้อ TTS ดีกว่านะครับบอกด้วยออปชั่นด้วยระบบขับ4ที่ดีกว่าขับสนุกกว่าขับ2แต่ถ้าคนชอบลอยๆขับ2ก็จะอีก feeling หนึ่งนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้ขับ4ถ้าคุณได้ลองขับ4ของ Audi แล้วนะคุณจะลืมไม่ลงเลยใครสนใจครับโทรมาที่ 0617456222 ได้เลยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดดีกว่า เดี๋ยวถนนโล่งๆจะลองขับให้ดูบอกเลยว่าขับโคตรดี มาดู360กว่าแรงม้านะครับ อันนี้ผมขับธรรมดาเลยนะ ผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตก่อน พอสปอร์ตนะครับ feeling การขับจะเหยียบ นี่คือขุนแผนที่โอ้โห นี่มันคือเยอรมันจริงๆอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิ เสียง blow off valve นะครับ คันนี้พอจูนถึง service ถึงนี่ขับโคตรดี ช่วงล่างคันนี้อยู่แบบอยู่หมัดเลยนะ KWV3 แบบ ชุดเดียวอยู่เลยนะครับโอ้คันนี้เอาจริง คุณไปทำเองนะ ผมบอกเลยว่าบานปลาย คันนี้เนี่ยทำมาจบๆแล้วเนี่ย พร้อมซิ่งอ่ะ ในราคาเท่านี้เนี่ย โคตรคุ้มเลยนะ ผมบอกเลย ลองเหยียบให้ดูอีกทีนะ feeling ท่อ Meister Sharp นะ feeling เครื่องเกียร์นะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะเขาจูนเครื่อง stage 2นะครับ จูนเกียร์ stage 2ดังนั้น มันไปพร้อมกันหมดเลยอ่ะ เอาจริงๆคุณ ใครอยากได้รถพร้อมใช้นะ อันนี้เป็นรถรุ่นน้องผมอย่างที่ผมพูดนะ น้องเขาทำมาเต็ม steam มากนะครับ จริงๆเขาไม่ได้อยากขายนะ จริงพอดีเขาโตขึ้นนะครับ เขาอยากได้รถครอบครัว เขาเลยจะซื้อรถตู้ เขาเลยต้องเอารถออกคันหนึ่งนะครับ service เนี่ยคุณดูผมลองซัดให้ลูกค้าให้ทุกคันดูนะ ตอนนี้ความร้อนก็อยู่ที่ 90 อยู่เลย เนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ตามที่ผมพูดต้นคลิปนะ เปลี่ยนทั้งอินเตอร์ เปลี่ยนครบหมดนะครับ โอ้ขับโคตรมัน ใครเนี่ยชอบ feeling Audi ขับ 4 แบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรตอบโจทย์เลย แทบไม่ต้องทำเลยเลยนะครับขับโคตรดีโอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ ขับนี่คุณเข้าโค้งนะ โคตรคม โอเคครับ มาดูสเปครายละเอียดของตัว Audi TTS ปี 2011 ตัว Minor Change แต่งครบ บอกเลยโคตรหล่อ คือผมมันเป็นคนชอบ Audi TT มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ จริงๆ ถ้าคุณดูรีวิวเก่าๆผมรีวิวเยอะนะ แต่ผมบอกเลยว่า ผมเคยรีวิว Audi A5 ที่ทำ300 กว่าแรงม้านะ ถามผมผมว่ามันก็ลงถนนสู้คันนี้ไม่ได้ ผมว่าเป็นรถที่จูนเครื่องแล้วก็service เครื่องมาทุกอย่างดีมากนะครับ ตัวรถเป็น Audi TTS จากโรงงานปี 2011 แท้ๆนะครับ ตัวรถสภาพโคตรดีเครื่องยนต์ทุกอย่างดีมาก ไฟหน้านะครับ ซีนอนลูกแก้ว ถ้าคุณสังเกตถ้าเป็นโครเมียมแบบนี้เนี่ยเป็น Audi TTS นะกันชนหน้ากระจังทั้งหมดจะเป็น Audi TTS หมดเลยนะครับ ดูจากไฟเลี้ยวอย่างนี้ ถ้า Minor Change จะเป็นตัวขีดอย่างนี้เลยนะครับ กระจังหน้าลิ้นทุกอย่าง เนี่ยกระจังหน้าตัวเนี้ยจะ TTS ของแท้นะ มันจะเป็นกระจังหน้าทรงนี้นะครับ หล่อมากเลยนะ ตัวรถนะครับ สีขาวนะครับ สวยงามมาก นะครับ อย่างที่สอง ที่บ่งบอกเป็น Audi TTS นะครับ คือล้อตัวนี้เป็นล้อ TTS เลย เป็นล้อขอบ 19 นะครับ พร้อมเบรก TTS เห็นไหม คุณเบรกมันอยู่เลยนะ ระบบขับเคลื่อน4ล้อทุกอย่างดีมาก ตัวนี้โช้คเป็น KWV3 นะครับ อยากให้เห็นข้างใน ซึ่งเป็นโช้คที่โคตรดี ดีมากๆเนี่ย เห็น KW ฮะคุณเห็นแล้วใช่ไหม บอกเลยว่า ทดลองขับนี่รู้เลยนะครับ ว่าโช้คอ่ะมันดีสุดๆ แล้วรอบ fitment ของรถคันนี้นะ ดีมากๆเลยนะ ขับดีสุดๆเลยนะครับ ยิ่งขับบนความเร็วสูงๆอ่ะ อยู่แบบอยู่หมัดเลย จริงๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ตัวรถเขาเข้า car care ล้างขัดเคลือบอย่างดีนะครับ เนี่ยดูล้อนะ คุณดูล้อนะครับ เนี่ย TTS นะหนึ่งอย่างที่ชัดเจนก็คือตัวกระจกข้างนะครับ จะเป็นกระจกข้างสีโครเมียมแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ เป็นของแต่ง TTS นะ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น2สี เป็น TTS เหมือนกัน ไฟท้ายนะ คุณดูสภาพไฟท้ายสิ Minor Change จะเป็น LED แบบนี้นะครับ กันชนหลังกระจัง กันชนหลัง นะ แบบนี้เลย ตัวนี้ท่อเป็นท่อแท้ทั้งเส้นนะครับ เดี๋ยวดูยี่ห้อเนี่ย Meister Sharp เนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ยท่อแท้ทั้งเส้นนะครับ เสียงโคตรดี โคตรหล่อเลย ตัวนี้นะจะเป็นสปอยเลอร์นะครับ เมื่อคุณขับด้วยความเร็วเนี่ยมันจะขึ้นมานะครับ คุณดูสีสิ โอ้สภาพทรงโคตรเนียนเลยนะ รถสภาพโคตรดีเลยนะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ กุญแจอยู่นี่นะ เปิดปลดล็อกนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้ดูให้ดูสภาพภายในนะ จริงๆเอาตรงนี้ออกนะครับ เบาะสามารถพับเก็บของได้กว้างมากนะ ข้างในสภาพสวยเลยนะครับ เบาะข้างในเนี่ยสวยเลย อันนี้ เขามีที่รองไว้หมดเลยนะ รถทุกอย่างเดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองเลาะให้ดู เก็บของทุกอย่างอุปกรณ์นะครับเดิมๆนะ แบตอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดิมหมดเลย นะครับทุกอย่างที่ลองเดิมๆนะครับเวลาปิดก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะ ดูด้านในกันนะครับ มาดูภายในของตัว TTS กันนะครับกุญแจอยู่นี่นะ นี่นะครับเราปลดล็อกก่อน นะครับล็อกปลดล็อกนะครับ รถคันนี้สภาพโอเคเลย อันนี้เบาะเดิมๆนะครับเดิมมากนี่ถ้าคุณเป็น TTS นะเบาะมันจะเป็น TTS แบบนี้นะครับ นี่ สภาพโอเคทั้งหมดนะ นี่ดันเปลี่ยนขึ้นลงนะครับใช้งานได้มีดันตรงกลางนะตรงนี้ยังใช้งานได้นะครับดันขึ้นลงได้หนังเป็น2สี two-tone นะครับสีขาว จริงๆเนี่ยหนังเดิมๆผมจริงๆผมมาเป็นคนบอกให้เด็กอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าผมพูดตรงๆนะหนังแม่งโคตรดีเลย ดีมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เวลาจะเปิดข้างหลังนะ กดตรงนี้ทีหนึ่ง นี่ เปิดข้างหลังเข้ามาได้นะครับนั่งได้เอาจริงมันเป็น dog seat นะ มันนั่งได้เฉพาะหมาหรือคน <laughs> ผมว่าคนนั่งไม่ได้นะเล็กไปหน่อยนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยสภาพทุกอย่างดีเลยนะด้านข้างนะครับสภาพโอเคนะอันนี้เป็นเครื่องเสียงบอสนะครับ เนี่ย ทุกอย่างสภาพสวยอยู่เลยนะ อันนี้จะเป็นเปิดถังน้ำมันนะครับกับเปิดฝาท้ายนะ ตรงนี้นะครับที่พับกระจกนะ เดี๋ยวสตาร์ทรถกันก่อนนะครับใจอยู่นี่นะ ผมปรับอะไรเบี้ยวนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย ข้างนอกร้อนมากๆเบาเสียงก่อน คันนี้นะครับจะเป็น Audi TTS นะต้องบอกว่าเป็น TTS ที่เป็นตัว TTS แท้ๆนะครับอย่างแรกนะตัวจอนะครับจะเป็นจอขาวเรียบร้อยจอสีหมดแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น TTS นะครับพวงมาลัย TTS นะ พวงมาลัยมี Paddle Shift นะครับพร้อมรถไมล์ 131,000 นะครับมีประวัติซ่อมครบ แดชบอร์ดทุกอย่าง ดีมาก คันนี้นะครับเครื่องเสียงบอสโคตรดีเลยนะ ภายในนะครับสภาพโอเคมากนะนี่ให้ดูข้างบนนะครับ สภาพดีเลย คนดูเนี้ยแอร์เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะ TT เขามี character ชัดเจนนะ เวลาเปิดปิดนะครับหมุนปิดอย่างนี้ได้เนี่ย หมุนได้เลยนะครับทุกอันเหมือนกัน มันหมุนเปิดปิดนะครับ ได้หมดเลยนะ นี่นะครับคันนี้มีบิลเข้าศูนย์ไดมอนด์ตลอดนะครับเป็นฟ่อนเลยเนี่ยเพิ่งเข้าไปไม่ถึง200 โลเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเข้าไป แต่คุณดูเนี่ยเขาทำมา6หลายเดือนคือไม่ได้ขับนะครับเจ้าของเก่าเขาอย่างที่บอกเขาจะเปลี่ยนรถแล้วเนาะ ออปชั่นมีครบหมดเลยนะครับ ตัวจอนะครับเป็นจอเดิมๆจากโรงงานเครื่องเสียงดีมันเป็นตัวท็อปสุดด้วยแหละครับออปชั่นเลยมีครบให้หมดนะ นี่ซอสนะครับ SD card MP3 เล่นได้หมดเลยนะ ครั นี่ car setting ทุกอย่างเซตจากตรงนี้ได้นะครับ setting โอเคนะ ตัวนี้จริงๆสามารถใส่ CD นะครับ DVD SD อยู่ตรงนี้ได้นะ ใส่ SD card ตรงนี้ได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะ จอนะครับ ตัวนี้เป็นจอแอร์ ตัวนี้เป็นท็อปสุดด้วยนะ นี้จะเป็นเบาะอุ่นนะครับ แต่เนื่องจากว่าพูดตรงๆว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้เบาะอุ่นอยู่แล้วนะครับ auto ปรับแอร์ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดปรับตรงนี้หมดเลย TTS นะครับ หัวเกียร์ต้องเป็น TTS แบบนี้นะ บวกลบอย่างนี้นะครับ สปอร์ตบวกลบตามนี้นะครับ บวกลบเลย ตัวนี้นะ โช้คนะครับ เป็นโช้คไฟฟ้านะ แต่เนื่องจากว่าคันนี้นะครับเขาเปลี่ยนโช้คมาแล้วเนาะ เป็น KW มาเรียบร้อยแล้วนะครับ traction control นะครับ อันนี้จะเป็นปรับให้ตัวสปอยเลอร์สูงขึ้นนะครับ มันจะสูงขึ้นมา เบรกมือนะครับ ทุกอย่างสภาพดีเลย เบาะฝั่งนี้นะครับ สภาพโอเคมากนะ ตัวเบาะนะครับ สภาพดีมาก อย่างที่ผมบอก ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็น Quattro นะ ใครได้ขับเนี่ยติดใจทุกคน นี่มาดู book service พร้อมนะครับ นี่ book service พร้อม ที่ผมอยากให้ดูคืออันนี้นะครับ คันนี้นะ มีประวัตินะครับนี่เขาเก็บประวัตินะครับ การซ่อมทุกอย่างไว้ในฟอนต์นี้นะ เรามาดูกันนะครับ อันนี้เพิ่งเข้าสู่ล่าสุดนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเนาะที่ไมล์131,000นะครับนะเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนล่าสุดมาเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเนาะบิลเยอะมากนะครับ เปิดให้ดูไม่หมดจริงๆ แต่ซ่อมครบทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ เนี่ยขายึดม่านบังแดดที่เสียเขาก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนที่ศูนย์ไดมอนด์หมดทุกอย่างนะเนี่ยมีทุกอย่างนะครับเซ็ตเนี่ยมีบิลทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ มีบิลครบทุกต้องบอกก่อนว่าทุกการ service เขาเก็บไว้หมดนะครับ รวมเป็นล้านนะ คุณลองรวมๆดูนะครับไส้กรองเบนซินนะนี่ตอนไมล์100,000นะครับ แก้ไขมิเตอร์นะ10,000นะครับ นี่เขาเก็บไว้ทุกอันนี่เจียจานเบรกนะครับ ผมจริงอ่านไม่หมดอะคุณ จริงๆเยอะมากนะ นี่อุปกรณ์นะครับ เช็คแอร์นะครับเนี่ยตัวไมล์80,000กว่าเนี่ยผ้าเบรกนะครับเนี่ยทุกอย่างคุณดูโดนแต่ละบิลนะ เป็นหมื่นทุกบิลนะครับ เนี่ยมีคือเอาง่ายๆคือมีประวัติทุกครั้งนะครับเนี่ย90,000กว่าเนาะน้ำมันเครื่องนะครับ จริงมีบิล overhaul นะ มีบิลครบเลยนะครับเนี่ยบิลพวกนี้เขาซ่อมมาครบหมดแล้วเนาะเนี่ย100,000กว่านะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับโอ้จริงๆไม่หมดอะเอาง่ายๆ คุณเห็นบิลเยอะขนาดนี้เนี่ย overhaul เครื่องทั้งหมดแล้วเนี่ย นี่อันนี้เป็น weight balance นะครับทำให้รถคันนี้ขับดีมาก คือมันลงถนนได้ดีมากๆเลย เนี่ยคุณดูบิลเนี่ยบิลใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากเลยนะ นี่บิลใหญ่ๆนะครับนี่ service ใหญ่ๆเนี่ยตอนไมล์80,000นะ service เนี่ยคุณดูบิล เดี๋ยวขอดูก่อนว่าบิลนี้โดนเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่หลักหมื่นแน่นอนนะครับ เนี่ย40,000กว่าบาทนะ องค์เปิดไม่หมดนะครับ คุณลูกค้าเอาง่ายๆ บิลเยอะขนาดนี้เนี่ย ซ่อมครบนะครับ คุ้มพร้อมใช้เลย ไม่เคยเจอรถที่ service ถึงขนาดนี้นะครับ ซ่อมอ่ะเยอะมาก โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็สเปค แล้วก็ feeling การขับของ Audi TTS นะ คุณมันยังสนุกอยู่เลย ผมยังชอบเลย จริงมันเป็นรถสปอร์ตที่ daily use ได้นะครับ ราคาล้านหนึ่ง300 กว่าแรงม้า เทียบราคาล้านหนึ่งโดยที่เป็นเครื่องสันดาปเทอร์โบนะครับ ที่คุณไม่ต้องทำเอง ของแต่งเป็นของแต่งซิ่ง แบรนด์แท้ทั้งหมดนะครับ โอ้โห คุ้มนะ ใครสนใจคันนี้นะครับ Audi TTS นะครับ ปี 2011 ไมล์130,000ซ่อมครบหมดนะครับ 939,000 บาทนะครับ 0617456222 ครับ หรือจะซ่อมรถนะครับ โทรมาที่ 0990966661 ได้เลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปอ่ะ คุ้มสุดเลย สงสารคนแต่ง สงสารคนแต่งความหมายคือเจ้าของนะครับ แต่งไปเยอะ มันเป็นรถที่ขับโคตรดีเลยคุณ คือจริงๆมันเหมือน Scirocco นะ แต่ผมรู้สึกว่า Scirocco ตัวเล็กกว่าเบากว่า แต่ผมรู้สึกว่า TT ขับดีกว่านะครับ แล้วแต่ความชอบนะ ช้าอดนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ หรือใครจะเอารถนะครับ ยุโรป Benz BM Lexus นะครับ โดยเฉพาะ Lexus เข้ามาซ่อมเนี่ย ก็ add ไลน์มาที่ @KNOWName นะครับ หรือโทรมาที่ 0990966661 ได้เลย สุดท้ายฝากติดตามช่อง KNOW Name หน่อยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติดตามให้หน่อยนะ